นะครับ ก็มาอยู่ตรง ปราสาท พระเทพบิดรนะครับ ก็ ขึ้นไปจะเป็นลาน เราขึ้นมาลานชั้นที่1นะครับ แล้วก็ ลานชั้นที่2นะครับ นี่ โอ้โหดูปราสาทสวยงามมากครับ มาดูสัตว์หิมพานต์นะครับ คู่แรกนะครับ ก็เป็นอัปสรสีนะครับ ก็ อยู่กันเป็นคู่ๆนะครับทั้งหมดนี้ก็จะมีทั้งหมด7คู่นะครับ อัปสรสีทางขวานะครับ อยู่ในท่าไหว้นะครับ อันนี้ก็อัปสรสี ด้านซ้ายนะครับก็ เท่าๆกับคนนะครับ อัปสรสีนะครับก็ ท่อนบนนะครับเป็นนางอัปสรนะครับส่วนท่อนล่างนี้จะเป็นราชสีห์นะครับเดี๋ยวไปดูท่อนล่างนะ ต้องมาดูด้านข้างนะครับอย่าง ทาง อันขวานะครับก็จะตรงแด่วเลยครับจะมองไม่เห็นข้างหลังนะครับก็ดูหางครับโอ้โห หางนี่ งอนเป็นตัว S นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูตัว อันด้านซ้ายนะครับ อัปสรสีนะครับ ครับ ทางด้านบนนะครับก็จะสวยงามแบบนาวอัปสรนะครับส่วนด้านล่างก็เป็น ราชสีห์นะครับ รวมกันเรียกว่าอัปสรสีนะครับ นี่ครับก็ อัปสรสีนี่ก็จะอยู่คู่กันเลยนะครับ ตรงกลางนะครับของปราสาท นี่ครับก็ ดูความสวยงามนะครับโอ้โหอันนี้ โชคดีมากครับเพราะว่าแดดร่ม ได้สักครู่หนึ่งพอดีนะครับทำให้มีเวลาหายใจนะครับก็เป็นคู่อัปสรสีนะครับ ก็ท่อนบนเป็นนางอัปสรนะครับส่วนท่อนล่างก็เป็นราชสีห์นะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ครับที่อยู่กลางจอนะครับก็คือเทพปักษีนะครับอันนี้จะเป็นองค์ที่อยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแผ่นให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เรายังสนใจที่เทพปักษีอยู่นะครับ อันนี้ก็เทพปักษีองค์ที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็ จะอยู่ห่างกันครับ อยู่ขวากับซ้ายนะ ด้านบนของท่านก็จะเป็นเทวดานะครับมือขวาถือพระขันนะครับแล้วก็ มือซ้ายนี่จีบมาที่ หน้าอกนะครับ แล้วก็ ปักษีก็คือนกอะครับก็ตรงแขนก็จะมี คล้ายๆนกนะครับ ท่อนล่างก็จะเป็นนกครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นองค์ขวานะครับ ก็ดูความ สวยงามนะครับนี่อันนี้เท้าเปล่านะครับ อันนี้เราก็จะเดินเข้าไปหาตรง เทพปักษีนะครับองค์ซ้ายนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาถ่ายรูปไปสักครู่นึงก่อนนะครับจะเดินเข้าไป อันนี้ก็เป็นเทพปักษีองค์ซ้ายนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับอันนี้ องค์ซ้ายที่จะถือประขันด้วยมือซ้ายนะครับ แล้วก็ มือขวาก็จะไว้ที่หน้าอกนะครับ ก็จะมองไปทางอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็ลักษณะ เหมือนเป็น เอาไว้อารักษ์นะครับ ปกปักรักษาที่ ปราสาทพระเทพบิดรนะครับ อันนี้ก็คือกินนอนนะครับข้างบนก็จะเป็น มนุษย์นะครับ แล้วก็ส่วนท่อนล่างนี้จะเป็นนกครับ นี่ครับก็มือขวานี่นะครับก็เป็นทำเป็นปางครับแนบอยู่ที่ กลางอกนะครับ มือซ้ายก็ เท้าสะเอวนะครับ กินนอนครับ ภาษาอังกฤษนี่ก็เขียนว่า KIN ก็ NORN นะครับ ก็มือเป็น5นิ้วนะครับเหมือนมนุษย์นะครับ แต่ว่าไปดูที่ เท้าครับ โอ้แดดมาแล้วจะหน้ามืดไม่เป็นไรก็เท้าก็จะมี3นิ้วครับ เหมือนนกนะครับ นี่ครับกินนอน นี่ครับอันนี้กินนอนด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านขวา นะครับอยู่ที่กลางจอก็คือกินนอนด้านขวานะครับก็ มือ กินนอนด้านขวานะครับ ก็จะชู มือซ้ายขึ้นมานะครับ ก็ตรง เข็มขัดครับก็จะเป็นอัญมณีสีแดงๆนะครับ ครับความงดงามของกินนอนนะครับ ซึ่ง ข้างบนเป็นมนุษย์นะครับข้างล่างก็เป็นนกนะครับ กินนอนนะครับก็จะอยู่ระหว่างเทพนรสิงห์นะครับกับ เทพ ปักษีนะครับ องค์นี้ก็คือเทพนรสิงห์นะครับ ด้านบนเป็นเทวดานะครับส่วนด้านล่างก็เป็นสิงห์นะครับก็รวมกันก็เลยเป็นเทพนรสิงห์นะครับ มือก็จะถือกิ่งไม้กับดอกไม้นะครับ แล้วก็ มือซ้ายนี่ก็จะจับ บั้นเอวนะครับ นี่ครับก็คือเทพนรสิงห์นะครับในมุมหนึ่งนะครับ เป็นลำดับที่4นะครับที่เราเจอมาครับอันนี้จะอยู่ทาง ฝั่งซ้ายของปราสาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทพนรสิงห์นะครับที่อยู่ข้างๆกับคุณพี่ที่เซลฟี่อยู่ไกลๆนะครับ ครับมาดูที่เทพนรสิงห์กันต่อนะครับ ก็ด้านบนก็เป็นเทวดานะครับ ถือกิ่งไม้ที่มีดอกไม้อยู่2ดอกนะครับ นะครับความสวยงามนะครับ เทพนรสิงห์ นะครับก็อันนี้ก็คือในแง่มุมหนึ่งครับเทพนรสิงห์นะครับ นี่นะครับก็คืออสูรวายุภักษ์ครับ ก็ ท่อนบนนะครับก็เป็นยักษ์นะครับ สวมมงกุฎนะครับแล้วก็ถือกระบองครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นนกนะครับ ก็มีลักษณะขานกนะครับ มี3นิ้วครับ ก็ อยู่กันเป็นคู่นะครับ อีกคู่หนึ่งของอสูรวายุภักษ์นี่ก็อยู่อีกฝั่งเลยนะครับ นี่อสูรวายุภักษ์นะครับ เดี๋ยวคู่ของเขานะครับคู่ของตนนี้นะครับอยู่อีกด้านหนึ่งเลยครับ ครับก็มาดูอสูรวายุภักษ์อีกตนนะครับ ที่ ถือกระบองนะครับ ก็จะ อยู่ใกล้ๆกับ ยักษ์ที่คอยแบกเจดีย์ทองนะครับ อันนี้ก็เป็นอสูรปักษีนะครับ ข้างบนเป็นยักษ์นะครับ ก็สวม มงกุฎนะครับส่วนข้างล่างก็เป็นนกครับ โอ้อันนี้ก็ชุดนี่ ก็แนบอกนะครับ มีสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนะครับ มือขวาแตะที่บั้นเอวนะครับ อสูรปักษีนะฮะ นี่ก็ดูชมลวดลายนะครับ ในหลายๆแง่มุมนะครับ อสูรปักษีอีกตนนะครับ ที่จะอยู่ทางฝั่งขวานะครับเมื่อหันหน้าเข้าหาปราสาทนะครับ นะครับหน้าเป็นอสูรนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ตามหา สิงหพานรอยู่นะครับที่ ด้านบนเป็นลิงนะครับด้านล่างเป็นนกนะครับหาไม่เจอ มาถึงคู่สุดท้ายแล้วครับ ก็ เจอไปทั้งหมด6คู่แล้วครับซึ่งคู่ของ สิงหพานรนะครับซึ่งด้านบนเป็นลิงนะครับส่วน ด้านล่างเป็นสิงห์นะครับก็จะอยู่ไกลจากทั้ง6คู่นะครับมา อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ คือทั้งหมดนั้นจะอยู่ ด้านหน้านะครับจะมีสิงหพานรเนี่ยครับมา อยู่ด้านหลังนะครับ คือมาระวังด้านหลังนี่เองนะครับ คือว่าถ้าเดินไปทั่วๆนะครับเราก็จะ ถ้า ก็จะสบายๆครับแต่ว่าถ้ามาเจาะว่ารายละเอียดตรงไหนอยู่อะไรอยู่ตรงไหนนะครับก็จะต้องหาข้อมูลมาก่อนนะครับ สิงหพานรนะครับก็จะถือกระบองครับ ด้านบนเป็นลิงนะครับ นี่ ก็ สวมหมวกมงกุฎนะครับ ส่วน ท่อนล่างนะครับก็จะเป็นสิงห์นะครับ เป็นลิงผสมสิงห์นะครับ ก็จะเป็นคู่แฝดกันเลยนะครับนี่